Mizoru นะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดสติกเกอร์กันนะครับ คอก็จะไออย่างเดียวเลยนะครับผมก็สติกเกอร์กำลังลดราคานะครับผมก็เราขาดไม่เยอะนะแล้วก็มันจะหมดเวลาแล้วนะครับผมก็ขาดฮิวด้านะครับเอวาโหตัวที่แบบหายากทั้งนั้นเลยนะครับผมซาโฮ นะครับ ซัมเมอร์นะครับแล้วก็เมอร์เรียวนะ ฮูฮุนฮูฮุนอะไรชื่ออะไรวะฮูฮุนเหรอมูฮุน ประมาณนี้จันเจ้านะครับผมออกมาแพ็กการ์ดไอ้นี่เยอะมากแต่แพ็คนี้ไม่ออกนะครับผมก็ มาเปิดกันนะครับว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับทั้งหมด30แพ็คนะครับ78 <coughs> ไอทำไมต้องไอ เอาตังค์ไปแย่แล้วมันเอาตังค์เราไปแล้ว ซื้อได้ครั้งเดียวนะครับผมก็มาเปิดกันนะครับผม เรียบร้อยนะครับผมหมดไม่ต้องแดกข้าววันนี้เว้ยพูดจาไม่พอ โอเค ก็จะเปิดจากสติกเกอร์1ดาวโหเราไม่เห็นด้วยมันปังอ่ะอยากเห็นว่ามัน เราก็พอจำได้แหละว่ามันซ้ำไม่ซ้ำใช่ไหม มาดูกันครับ อย่าซ้ำ โอ้ซ้ำ อย่าซ้ำ โอ้โหเพิ่งหาแรกมาได้เนี่ยอีตัวเนี้ยอย่าซ้ำ เอ๋หลายตัวแล้วนะจำได้ นาโอมิเหรอโอ้ย ซ้ำอีก จะซ้ำทุกอันเลยหรือ ขออย่าซ้ำได้ไหม มีแล้ว โอ้บอกว่ามีแล้วไง จีคอและให้ โอ้ อะไรวะ <laughs> อะไรอ่ะ ดวงจะไม่ปิดสติกเกอร์จริงๆใช่ไหมเนี่ย โครไอกอนมีแล้ว อันนี้มียังอ่ะ โอ้แม่งมีแต่ตัวซ้ำเนี่ยอะไรวะ1ดาวไม่เหลือแล้วเหรอหรือ1ดาวเราได้ครบหมดแล้วหรือยังไงนะ มันไปไหนแล้วเนี่ยก็ยังไม่ครบนี่ มันก็ยังไม่ครบนะเนี่ย ทำไมไม่ออกวะ โอ้ใจร้ายโคตรเลยอะ2ดาวนี้ก็ได้ครบหมดแล้วหรือเปล่ามันเปิดออกอะไรอะ2ดาว เนี่ยซ้ำเนี่ยซ้ำหมดเลยนะครับ โอ้ซ้ำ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  โอ้ไมอา เพิ่งหาแรกมาได้โอโคนี่มาบ่อยๆนะครับ เอ้ยโมฮุนมา เอ้ยโหอีเลน อีเลนอีเวนก็หามันมาจากไหนเนี่ยฮะ <laughs> ก็หาแกมาจากไหน โอ้ย หายากหาเย็นนะสติกเกอร์ โอ้ยอีนี่มาบ่อยเหลือเกิน ไอ้นี่อีนี่ไม่เคยเห็นแต่ก็ซ้ำนะครับ ไม่คุ้มเลยอ่ะ ไม่ปิดสติกเกอร์แบบคนอื่นเขาบ้าง ขาดจันเจ้าแล้วตอนนี้เราเล็งหาจันเจ้า ดูดิ เนี่ยอีซาโฮ เอวาเนี่ยออกมาเถอะนะ ไม่มีใครให้แลกแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ทุกคนส่งมาหน่อย ใครมีส่งมาบ้างนะครับ มาแลกกันเถอะ โชะโออีนี่ มาอะไรเยอะแยะฮะ สีทองจริงปะเนี่ย มาทำไม โอ้โห นี่มันสีทองจริงปะนะ ออกง่ายจังอะฮะ เอาอีซาโฮออกมาก่อน เอวาซาโฮน่ะ เอนี่มึงมาทำไมเยอะแยะฮะ ไอ้ห่าจวกใส่ <laughs> ทำไมมันทำไมเป็นอะไร โอ้ยแบบ โอ้โห โอ้ ไม่ไหว แบบนี้ไม่ไหว ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยสักนิดนะครับ ไม่ไหวเลยสักนิดนะ ไม่ไหวเลยอ่ะ มันซ้ำหมดเลยอ่ะ <laughs> ไอ้นี่ก็เลือกได้แค่3ดาว ไม่ไหวอ่ะทุกคน ไม่ไหว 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 มีอีกไหมอ่ะ ไม่มีละ อีเอวาไม่ออกเลย เอวา ไม่ปิดละ <laughs> ถ้าเลือก3ดาว2ตัว เลือกไอ้นี่2ตัวใช่ไหม ก็จะได้800เพชร ก็ไม่ปิดอยู่ดีอะ ขาดฮิวด้านี่ไง ขาด2ตัวนี้อีกเนี่ย จันเจ้าอีกนะ จันเจ้ามันซื้อได้ แต่ว่าอีซัมเมอร์กับไอเนี่ยมันซื้อไม่ได้เว้ย เลนก็ซื้อไม่ได้ ตัวอื่นมันซื้อได้ อี3ตัวนี้ซื้อไม่ได้ เนี่ยเราสุ่มไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะ ต้องการ1ดาวอ่ะ ต้องการ1ดาวที่ไม่ซ้ำอ่ะ อีนี่มาทำไม โอ้โห หมดเลยอ่ะ หมดเลยอ่ะทุกคน flash sale ขายอะไรเนี่ย โอ้ ไม่มี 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 ไม่มีละ หมดแย้ว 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 เกมมันล็อกเหรอฮะ 2อัน โอเค ไม่โอเคนะเอาจริงไม่โอเคเลยนะครับ ใครมีส่งมาหน่อยนะครับ ขอเล่น ขอ เนี่ย 2ตัวเนี้ยนะ ที่เหลือไม่ขอก็ได้ ไม่คุ้มแหละ ไม่เติมหรอก แพง ไม่เติมหรอก เติมก็ไม่ปิดหรอก โอเคประมาณนี้ เติมมาทำไมว่าเกมอะไรก็ไม่รู้ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปรีฟัดให้หมดเลย <laughs> ละเล่น เฮ้ย หรือว่า ไม่รู้สินะ โอเค ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะอาย <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก <laughs> กดไลค์นะครับผม กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน